ในความมืดมนที่ซ่อนอยู่ เราตามหาความจริงที่หายไป เสียงเรียกที่ไม่มีใครฟัง แต่เรายืนหยัดไม่หยุดตามหา ในเงาแห่งความยุติธรรม เราจะสู้จนกว่าจะชนะ เราจะต้องผ่านอุปสรรค เราจะยืนหยัดไม่ยอมแพ้ ในเงาของความยุติธรรม เราจะต่อสู้เพื่อความจริง ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน เราจะยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อความจริงถูกซ่อนเร้น เราจะเปิดเผยมันให้แสงสว่าง
บทที่ 12 การสืบสวนในศาล หลังจากการจับกุมที่โกดังในเขตท่าเรือทีมสืบสวนกลับไปยังสำนักงาน FBI พร้อมกับผู้ต้องสงสัย และหลักฐานจำนวนมากการสอบสวนเริ่มขึ้นทันที และการเตรียมตัวสำหรับการพิจารณาคดีในศาลก็เริ่มต้นขึ้นด้วย จอห์นเรียกประชุมทีม พวกเราได้ทำงานได้ดีมาก แต่ตอนนี้เราต้องเตรียมตัวสำหรับการให้การในศาลเราต้องมั่นใจว่า เรามีหลักฐาน และพยานที่แข็งแกร่งเพียงพอที่จะลงโทษพวกเขาได้ เจนน่ากล่าว วิลเลียมเดลาครัวจะเป็นพยานหลักของเราเขายอมร่วมมือ และให้ข้อมูลที่มีค่าแต่เราต้องคุ้มครองเขาให้ดี เอเดรียนเสริมใช่ และเราต้องแน่ใจว่าไมเคิลจะยอมให้การอย่างเต็มที่ และเราต้องป้องกันไม่ให้เดอะคอลเลกทีฟพยายามขัดขวางกระบวนการยุติธรรม การเตรียมตัวสำหรับการพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นทีมสืบสวนทำงานร่วมกับอัยการในการรวบรวมหลักฐานและเตรียมคำให้การ เรามีเอกสารการฟอกเงินการทุจริต และการประชุมของผู้นำเดอะคอลเลกทีฟที่เอเดรียนได้ยินและบันทึกไว้ จอห์นอธิบาย เราต้องใช้สิ่งเหล่านี้ในการสร้างคดีที่แข็งแกร่ง อลิสันเสริม และเราต้องตรวจสอบทุกอย่างอย่างละเอียด เพื่อไม่ให้มีช่องโหว่ที่ทนายฝ่ายจำเลยสามารถใช้โจมตีเราได้ เมื่อถึงวันพิจารณาคดีศาลเต็มไปด้วยนักข่าว และผู้สนใจทั่วไปที่ต้องการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้ ทีมสืบสวน และอัยการเดินเข้าสู่ห้องพิจารณาคดีพร้อมกับความมั่นใจ คดีนี้สำคัญมากสำหรับความยุติธรรมในสังคม อัยการกล่าว เรามีหลักฐานที่ชัดเจนและพยานที่น่าเชื่อถือ เราจะทำให้เห็นว่าการกระทำของ The Collective เป็นอันตราย และต้องได้รับการลงโทษ วิลเลียมเดลาครัวถูกเรียกตัวขึ้นเป็นพยานเขาให้การอย่างละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินงานของ The Collective และการเชื่อมโยงกับองค์กรอาชญากรรมอื่นๆ The Collective เป็นเครือข่ายอาชญากรรมที่ซับซ้อน พวกเขามีการฟอกเงินการทุจริต และการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆมากมาย วิลเลียมกล่าว ผมรู้สึกเสียใจที่เคยมีส่วนร่วม และผมยินดีที่จะช่วยให้ความจริงปรากฏ ไมเคิลถูกเรียกตัวเป็นพยานถัดมาเขาให้การว่า เขาถูกบีบบังคับจาก The Collective ให้ส่งข้อมูลให้พวกเขา แต่เมื่อได้รับการคุ้มครองจาก FBI เขายินดีที่จะร่วมมือ ผมถูกขู่และบีบบังคับ แต่ผมตัดสินใจที่จะยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม ไมเคิลกล่าว ผมยินดีที่จะให้ข้อมูลที่มีค่าเพื่อช่วยในการทำลายเครือข่ายนี้ การให้การในศาลเป็นไปอย่างเข้มข้น และต่อเนื่องทนายฝ่ายจำเลยพยายามหาช่องโหว่ในคดี และทำให้พยานดูไม่น่าเชื่อถือแต่ทีมสืบสวน และอัยการได้เตรียมตัวมาอย่างดี เรามีหลักฐานที่ชัดเจนและพยานที่น่าเชื่อถือ อัยการสรุปการกระทำของ The Collective เป็นอันตรายต่อสังคม และพวกเขาต้องได้รับการลงโทษ ในที่สุดคณะลูกขุนตัดสินว่าผู้ต้องสงสัยมีความผิดในข้อหาที่ถูกฟ้องร้องการตัดสินครั้งนี้ เป็นชัยชนะสำคัญสำหรับทีมสืบสวนและความยุติธรรมในสังคม จอห์นกล่าวกับทีม พวกเราทำได้ดีมาก นี่เป็นชัยชนะที่สำคัญสำหรับความยุติธรรม แต่เราต้องไม่หยุดเพียงแค่นี้ เรายังมีงานอีกมากที่ต้องทำ เจนน่าเสริมใช่เราต้องยังคงทำงานเพื่อปกป้องสังคมจากการทุจริตและอาชญากรรม และให้ความยุติธรรมกับทุกคน เอเดรียนกล่าว ผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ และผมมั่นใจว่าเราจะสามารถทำให้สังคมนี้ดีขึ้นได้ การพิจารณาคดีเสร็จสิ้น แต่การต่อสู้เพื่อความยุติธรรมยังคงดำเนินต่อไปทีมสืบสวนรู้ว่าพวกเขายังมีภารกิจอีกมากมายที่ต้องทำแต่พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายและปกป้องความยุติธรรมในสังคม